เชิญ
เซียนคนใส่แว่นอยู่อำเภอบ้านแพงเด้อ แต่ผมอยู่อำเภอสงคราม กำลังต่อกัน ต่อกันน่าดู สวยงาม สวยงาม <laughs> ว่ากล้าดอก กินจะดาว <laughs> บังคับเนาะ 2-2 ตัว 2-1 เอาแพ้ อ๋อ ยิ้มม้วนกระดาษเนาะ เอา จัดไปหนึ่งกระดาน ต่อให้ผาโชว์ไปก่อนหนึ่งกระดาน เอาแท้แล้วบาดนี้ เอาแท้แล้วบาดนี้ กิน เช็ดจบจบอ่ะ ไปแล้ว เอาอยู่แล้ว นั่น กินสองห้อง ฮะ กินสองห้องกินอีก ทางขี้ที่เจ้า กินหนึ่งเถอะเนาะ กิน อีกแล้วครับท่าน
สีคือ
สีคือ อย่ายึกยัก อย่ายึกยัก อาน่า เจ้ายา
เฮ็ดหยังบ่ได้เด้อหั่น ทำอะไรยังไม่ได้เลย
นาทีสั้น ไปเฮา
โอ้คือสิเป็นฮอดง่าย
โอ้ โอ้เฮ็ดผิดเลย โอ้เฮ็ดผิดแล้วเดี๋ยว นี่ โอ้เฮ็ดผิดแล้วนี่ไป นั่น กิน เสียงลงน้อง สวนพืชดังฟางเอากิน กินแล้วครับท่าน กินแล้วครับท่าน ไปมีสบอดีว่าไปดอกไปที่กัน
อือฮึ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 
โอ้ไม่ใช่เขาฮอดหลายตัว นั่น
อือฮึอือฮึ
เขาฮอดไปก่อน
อือฮึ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 
เฮ้ เข้ารถ
สีคือ
หึ กินชุบน โอ้ยโอ้หมาพระเจ้าวิ
จับตัวผิดเด้
เอาชุบนนี่คนนี้ ลองมือกันนะ คนนี้ เป็นได้ไหนนี่ ทวน โมเมนต์ตัวนี้ ไป เขาฮอตกูเลย โอ้ยเดี๋ยวมึงเฮ็ดผิดเนาะ
ขึ้นฮอตแหละ
มันสิขึ้นฮอตอีกแล้วนี่
จะขึ้นรถเลยเหรอ
เออ เอาไว้ ว่าหมากมันจริงบ่ได้
หืม
หมากจริงบ่ได้ว่าซั่นไว้ เออเอาไว้หา แค่นั้นแหละ ไป
ครับ
เอาฮอตอย่างเดียวเลย
ผิดสามได้แบบนี้ มีเหรอสาม
ต้องเตรียมผู้ดังปัง ระหว่าง เซียนแผงลอตเตอรี่ใหญ่แถวอำเภอบ้านแพงเฮ้อ กินเลยนะ กิน หือ เฮ็ดหยัง
เอามาฮอตสามเท่าอ่อน
โอ้ แต่กูจะเข้าฮอตอยู่เนาะ เอาคือมานี่
หืม
โอ้ ว่าสิเข้าแผนแต่ว่าแม่น กันว่าสิเจ้าแพ้เขาเลยว่ากัน
เอ้ยนี่เด้
พี่
พี่แล้วนี่นั่งทาอยู่นี่กันเลยเสมอมาฮอตเสมอ
บ่นี่ คันแม่นเจ้ายางมันนี่ข่อยแย่ให้ฮอดเจ้ากินสองตรงพี่แม่นบ่ล่ะโอ้มันบ่ถือตา
ม่วนเลย
โอ้บ่แม่นแนวแล้วนี่
ทำไมคือละ
บ่แม่นแนวแล้วดิโอ้จริงจริงจริงไป มาเล่นกับ ป๋าชู แผงใหญ่ลอตเตอรี่แห่ง ตำบลหนองแวง ของเรา หมากห้าหมากเจ็ดนะครับ โอ้ เฮ้ย กินก่อน ไป
อืมคือเลยมานี่
ไป กิน
สีคือละ
งานดิสัน เพิ่นสิ เลี้ยงเฮาแหละ
บ่มีหยัง
ให้เพิ่น มาโลดนะ
บ่มีหยังยังไม่มีอะไร แก้เจ้าได้บัด
สงสัย เพราะว่าว่างเปล่าเสียเหลือเกินสีตาหลัง ฮันน่าฮันน่าฮันน่า โอ้ยบาทเข้าบังคับอย่างเดียวเลยสวยหรูรูปกว่าบาทเลย
สวยงามจริงๆ
สวยจริงๆโอ้ยอดหญิงของพี่แท้ สวยจริงๆ กิน
โอ้เสียดอกนี่เนาะ โอเค
กิน ไปของมันก่อน กิน กิน มาเลยละคน
นี่จะกินก็กิน ตายอย่างเดียวของเรา
กิน
โอ้ บ่รอด กระดานนี้ไม่รอด ตัวนี้อีก
กินนี้บุนี้กินนี้ จะเขาล็อก
<laughs> หืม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  เออมีรุ่นบาทนี่
มีเลื่อนเลยเจ้าบ้านนี่
มีรุ่นได้นี่นะ เอา บัดนี้มันก็มีรุ่นแล้วนี่ มีรุ่นสี่แบบเนี้ย
โอ้ยเห็ดผิดแล้วนี่เนาะ
ผิดกติกาแล้วนั่งปกบกอยู่นี่แท้ๆแล้วยังเข้ามาให้ยึดหาด จับกินก็บ่ได้เด้
โอ้
สิมาแย่สองก็บ่ได้อีกบาดนี้คันสิมานี่ก็นั่งถ่ายอยู่นี่อีกบาดนี่
วุฒิกันไปหยังบ่ได้
นี่อยู่
เอา
เบิดพอดี
แล้วจะนี้ หมากสองสอง
เบิดจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้สามแล้วเนาะ
สี่พุ่นน่ะ
สาม
โอ้สาม โอ้สามฮอดนี่ โอ้ว่าสิกินพี่เด้อยายเด้
โอ้ แม่นเนาะโอ้รับ
คันบ่ล็อกคันบ่เอาตัวนั้นมาอัน ได้การอยู่
คิดผิด